สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ต้องบอกว่ายุงเยอะมากเป็นพิเศษเลยไปที่ไหนก็เห็นแต่ยุงกัดได้กัดดีมากๆเลยทีเดียว วันนี้ Weekly C3 พิสูจน์ทฤษฎีว่าแอปไล่ยุงไล่ได้จริงหรือเปล่า แอปไล่ยุงหรือ anti mosquito มีหลายแอปด้วยกันค่ะ หลักการของแอปประเภทนี้ก็คือ ส่งคลื่นเสียงความถี่สูงออกมาผ่านลำโพงมือถือ ใช้เสียงในการไล่ยุงค่ะ อันนี้เขามีอยู่ 2-3 แนวคิดเรื่องของเสียง 1. เสียงที่ปล่อยจะมีความถี่เท่ากับการขยับปีกของยุง จนยุงขยับปีกลำบากบินมากัดเราไปได้ 2. เสียงจะเหมือนปีกแมลงปอ ตัวเขมือบยุง ยุงได้ยินแล้วจะไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ที่เราสนใจมากกว่าก็คือแอปไล่ยุงเนี่ย เปิดแล้วไล่ยุงได้จริงหรือเปล่า ถามนักวิจัยดูค่ะ
และสุดท้ายก็มีการวิจัยจริง ๆ ที่เกิดขึ้นในเชิงการแพทย์ทดสอบทั่วโลกเลยนะครับเป็นการทดลองกว่า 10 ครั้งนะครับ ก็พบว่าไม่มีเครื่องใดเลยที่สามารถจะส่งเสียงไล่ยุงได้จริงๆครับ เพราะฉะนั้นฟันธงได้เลยครับว่าแอปพลิเคชันพวกนี้ใช้ไล่ยุงไม่ได้หรอกครับ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าแอปไล่ยุงที่ติดอันดับ top 10 ใน 56 ประเทศ ก็ยังเขียนอธิบายว่าไล่ยุงไม่ได้ 100% เพราะว่ายุงอ่ะมีตั้ง 3,500 สายพันธุ์ ก็ไปเลือกความถี่กันเอาเองละกันค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นC3กันค่ะ กสทช.ผุดศูนย์ประชาสัมพันธ์ที่สุวรรณภูมิให้ข้อมูลคนไทยที่ไปต่างประเทศ ป้องกันค่าโรมมิ่งสูงผิดปกติ Google จับมือ GDG Google Developer Group จัดงาน Women Tech Maker ผลักดันให้ผู้หญิงมีบทบาทสำคัญในวงการไอที แพทย์ไทยชี้ คนสูงอายุเล่นมือถือแท็บเล็ตมาก ๆ เสี่ยงต่อการเป็นตาต้อหิน ตำรวจอินเดียขอความช่วยเหลือผู้ใช้ WhatsApp ตามหาเด็กหายจนเจอ ซัมซุงรุกตลาดฟังเพลงออนไลน์เปิดตัว Milk Music ในอเมริกาก่อนใคร ด้วยเพลงมากกว่า 13 ล้านเพลง คุณผู้ชมคะไม่มีแอปพลิเคชันไหนหรอกค่ะที่ดูแลเราได้ดีกว่าตัวเราเองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ